สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Simply Bullish นะครับ ช่องที่จะพาคุณเทรดไปด้วยกันอย่างยั่งยืนและปลอดภัยเนาะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันอังคารที่ หก มกราคม สองพันยี่สิบหก นะครับ หรือ สองห้าหกเก้า เนาะ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่รับชมฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่จะทำคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็ขอย้ำเหมือนเดิมเนาะ ช่องนี้ถูกสร้างมาให้ความรู้ฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้ามีบุคคลใดมาแอบอ้างว่ามาจากช่องนี้แล้วมาเรียกเก็บเงินจากพวกคุณจงรู้ไว้ว่าเขาเหล่านั้นไม่เกี่ยวข้องอะไรกับช่องนี้เลย เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงกลโอนเงินให้พวกเขา แต่ถ้าหากว่าอยากสนับสนุนสามารถสนับสนุนด้วยการเป็นสมาชิกช่องก็ได้ ด้วยการให้ของขวัญก็ได้ หรือด้วยการไปอุดหนุนสินค้าในตะกร้าหน้าช่องต่อๆก็ได้นะครับ แต่รู้ว่าอย่างเดียวคือเรียนรู้ที่นี่ไม่คิดตังค์นะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ก็มาเรียนรู้ได้เนาะ ทุกอย่างที่นี่ให้ฟรี มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame day นะครับ สิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้วใน time frame day คือ time frame day ได้มีการยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวาน ถูกไหมครับ หลังจากที่ได้ยกตัวขึ้นไปเปิดเป็นแกลบ และได้มีการยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องจนท้ายที่สุดแล้วมาล่อ sell ที่ สี่พันสี่ร้อย ก่อนที่จะวิ่งไปกลับสักแป๊บหนึ่งไม่นานมาก ไม่ได้ sideway นานมากเลยแล้วก็เบรก แล้วพฤติกรรมนี้ก็เป็นอย่างที่เคยบอกไว้เสมอว่า เวลามันเบรกเกิดอะไรขึ้นครับ มันคือการชนต้านผ่านไส้ทำ high ถูกไหม แต่ไม่ถึงอีกต้าน แล้วมันทำ high ที่เท่าไหร่ล่ะทำ high ที่ สี่สี่ ประมาณ สี่สี่หก สี่สี่หกศูนย์ไป เพราะว่าถ้าอยากจะดูเป๊ะๆก็ต้อง ตีเส้นมาอย่างนี้ เรามาดูทำ high ไว้ที่ สี่สี่หกศูนย์จุดหนึ่งห้า ก่อนที่จะดึงไส้กลับแท่งเทียนมาปิดอยู่ที่ สี่สี่สี่ศูนย์จุดห้าหก ประมาณ สองพัน จุด จังหวะที่มันดึงไส้กลับมาปิดประมาณ สองพัน จุดเนี่ย คือจังหวะที่ถ้าเกิดว่าเราจะ sell ตอนนั้นอะเราจะเราต้องไป sell ตอนไหน เราต้องไป sell ตอนดึกๆถูกไหม เราต้องไป sell ตอนดึกๆ หรือไม่ก็ตอนที่มันยกตัวขึ้นเลยต้านผ่านไส้ทำ high ไปเลย แต่ไม่ถึงต้าน แล้ว high ไหนเนี่ยที่เราจะ sell ได้ จริงๆแล้วมันก็มีแค่ high นี้ถ้าเป็น high day เนาะ high ดินะครับ ตอนเรา sell เนี่ย พอมันดึงไส้กลับมาเราก็มีจังหวะเก็บกำไรเพียงเล็กน้อย แต่ก็มีแต่เดี๋ยวเราไปดู เอช โฟร์ ด้วย แต่ตอนนี้ดูใน time frame day ก่อน สิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้วใน time frame day คือเราเห็นว่า time frame day ได้มีการทำลายแนวต้านเป็นที่เรียบร้อย แนวต้าน สี่พันสี่ร้อย ถูกทำลายได้แล้ว ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่กราฟจะต้องทำสิ่งที่กราฟจะต้องทำคือกดตัวลงมา มันมีจะมันจะมีอยู่แค่สองอย่างที่กราฟจะทำคือ กดตัวลงมาไม่ถึงรับแล้วก็จะเด้งขึ้น นี่คือสิ่งที่กราฟจะทำ เนาะดึงหรือก็คือดึงไส้กลับแล้วก็เด้งขึ้น นะครับนี่คือหนึ่ง ถูกไหม แล้วก็สองสิ่งที่กราฟจะทำในอันที่สองก็คือ กดตัวลงมา ถูกไหมครับ แล้วก็ดึงไส้กลับแล้วก็เด้งขึ้น ถูกไหมครับ แบบนี้ ใช่ไหม แต่ถ้าหากว่ากราฟต้องการที่จะเคลียร์ละเอียดล่ะ ละเอียดยิบเลยล่ะ สิ่งที่กราฟจะทำคืออะไร ถ้ากราฟต้องการที่จะเคลียร์ละเอียดตลาดต้องการที่จะเคลียร์ละเอียด สิ่งที่กราฟจะทำคืออะไร การเคลียร์ละเอียดแปลว่าเคลียร์ละเอียดถูกไหมครับ การเคลียร์ละเอียดแปลว่ามีการล่อ buy ด้วย แปลว่ากราฟก็มีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงหนึ่ง เปิดแท่งใหม่มาถูกไหม เปิดแท่งใหม่มามีการยกตัวขึ้น ถูกไหมครับ เปิดแท่งใหม่มามีการยกตัวขึ้นแล้วก็ทุบลงมาต่อ ถูกไหม เพื่อที่จะมาปิด gap ด้วย ถูกไหมครับแล้วก็กดตัวลงทำไส้แล้วก็ดึงไส้กลับแล้วจากนั้นค่อยสร้าง พี เอ buy ถูกไหมครับเพราะตรงนี้ก็ถือว่าเป็น พี เอ buy แล้วเนาะ ถึงมันจะเป็น พี เอ buy ที่ไม่สวยแต่ตราบใดที่มันยกตัวขึ้นทำลายต้านแล้วเราก็มองว่ามันคือ พี เอ buy แล้ว แล้วมันทำลายต้านแบบเกือบเต็มแท่งถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็ถือว่าเป็น พี เอ buy ที่เต็มตัว เพราะฉะนั้นมันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวมาเคลียร์ละเอียดหนึ่งรอบก่อนที่ยกตัวขึ้น ย่อลงมาไม่ถึงรับ แล้วก็ยกตัวขึ้นไปต่อนี่คือสิ่งที่มันมีสิทธิ์ที่จะทำ เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นแบบนี้เรารู้แล้วว่าถ้าเกิดว่าเราจะเล่น จุดที่เราจะ buy ได้มีอยู่กี่จุด จุดที่เราจะ buy ได้ก็คือ ตรงๆเลย กดตัวลงมานี่คือไส้แรกที่เราจะ buy buy ได้ไหม buy ได้ครับ แต่แค่ใกล้กับราคาปัจจุบันมากไปนิดนึง ซึ่งถ้าไส้แรกไส้นี้เรา buy สมมติว่ากดตัวลงมาเรา buy แล้วเราเห็นว่าพฤติกรรมใน time frame เล็ก ไส้นี้ถูกกราฟ sideway ลงไปหาเราก็ยังควรที่จะ buy อยู่หรือเปล่า ก็ buy ได้ครับแต่ถามว่า ถ้าสมมุติว่ามันกดตัวลงมาทำ low อีกประมาณสัก สามพัน จุดละเนี่ยนี่คืออยู่อยู่ที่ประมาณราคาสัก สี่สี่สามศูนย์ สมมุติว่ามันกดตัวลงลงมาทำ low อีก สามพัน จุด ที่ สี่สี่ศูนย์ อีก สองพันห้าร้อย จุดที่ สี่สี่ศูนย์ สี่สี่สี่ศูนย์ห้า ประมาณนี้ เราควรที่จะ buy อยู่ตรงนี้หรือเราควรที่จะรอให้กราฟทุบลงมาก่อนแต่ไม่ถึงรับ เราจะไปเราจะไปได้ไม้ buy ที่ สี่สี่ศูนย์แปด ก็ได้ สี่สี่หนึ่งศูนย์ ก็ได้แบบนี้ไม่ปลอดภัยกว่าเหรอ ยิ่งถ้ากราฟ sideway ลงมาเรารู้อยู่แล้วการ sideway ลงแปลว่าอะไรการ sideway ลงแปลว่ามันกำลังล่อ buy ถ้ามันกำลังล่อ buy เดี๋ยวมันก็ต้องทุบมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วเมื่อกราฟมันทุบลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy เราก็ค่อย buy ตรงไหนก็ได้ที่เราจะดูอยู่ถูกไหมหรือไม่ก็ตั้งไม้ buy ใน time frame เอช โฟร์ ก็ได้ ซึ่งเราก็ต้องดูว่าไม้ buy ที่อยู่ตรงนี้ใกล้เกินไปสมมุติว่าเราจะ buy เนี่ยมันปลอดภัยจริงหรือเปล่า ถ้ากราฟทุบลงมาล่ะ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับเวลาจะออกออเดอร์คำนึงให้ดี กราฟวิ่งไปหาออเดอร์เราแบบไหน เราตั้ง buy limit แล้วไม่ใช่ปัญหา แต่เราตั้ง buy limit แล้วแล้วเราเห็นว่ากราฟกำลัง sideway ลงไปหาไม้เราอะนั่นน่ะปัญหา เพราะเราต้องรู้ว่า อ่ะจุดนี้เป็นจุดที่ buy แล้วดีหรือเปล่า มันมีจุดที่ถ้าสมมุติว่า มันไม่มีจุดที่มันจะลงมาหาแล้วสมมุติ แล้วมัน sideway ลงมาหาไม้คุณ แล้วคุณก็ buy โอเค แล้วมันก็ทุบลงมาหน่อยนึงแล้วมันก็กลับตัว เพราะมันไม่มีจุดที่มันจะลงไปหาแล้วใช่ไหม อันนั้นก็ดีไป อาจจะโดนลากประมาณสักพันจุด แล้วก็กลับตัวถูกไหมสร้างจุดกลับตัวแล้วก็ยกตัวขึ้น แต่ถ้าหากว่ามัน sideway ลงไปหาไม้คุณแล้ว คุณได้ไม้แล้ว แล้วทีนี้พอคุณได้ไม้แล้วเนี่ย แล้วมันดันลงต่อโอเค แล้วมัน sideway ลงไปอีก sideway ลงไปอีก แล้วคุณก็รู้อยู่ว่ามันมีจังหวะให้ลงได้อีกเยอะ มันมี gap ที่มันจะต้องลงไปปิดอีกเยอะ แล้วคุณคิดว่าไม้คุณกลายเป็นไม้ที่ดีหรือยัง จากจากไม้ที่ดีมันกลายเป็นไม้ที่แย่ลงหรือยัง มันกลายเป็นไม้ที่แย่ลงทันทีถูกไหม เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเวลามัน sideway ลงแล้วอะแล้วมันยังมีช่องที่มันจะต้องลงไปปิดอะ เราจะไม่พยายามที่จะเล่นไม้ที่ใกล้เกินไป ถูกไหมครับ แล้วเวลาเราได้ไม้ที่ใกล้เกินไป เรารู้อยู่แล้วว่า ยิ่งถ้ากราฟ sideway ลงอ่ะไม้นั้นมันเป็นไม้ที่มักจะไม่ค่อยดีอยู่แล้ว เพราะว่ากราฟต้องมีจังหวะที่มันจะต้องทุบหรือบิน แล้วถ้าเราอยากจะได้ออเดอร์ เราได้ออเดอร์จากการที่กราฟมันบินกราฟมันทุบเท่านั้น แล้วเราก็จะมาเก็บกำไรออเดอร์ตอนที่กราฟมันทุบลงมาปุ๊บอย่างน้อยสุดอ่ะ ต่อให้มันจะไม่ได้ขึ้นยาว มันดึงไส้กลับขึ้นมาเราก็ยังมีจังหวะเก็บกำไร ถูกไหม แต่ถ้าเรา buy ตั้งแต่มันยังไม่ทุบ แล้วเวลามันทุบล่ะ เราต้องมาเอาไม้ข้างหน้ามาแก้ไม้บนอีกเหรอ คุ้มหรือเปล่า เห็นไหมครับ เห็นความคุ้มไหมมันไม่คุ้ม มันไม่คุ้มเลยที่จะเล่น เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ เวลาเราจะออกออเดอร์ออกออกออเดอร์ให้ดี แล้วสมมุติว่าคุณ buy ใกล้เกินไป ผมจะบอกอีกความเป็นไปได้หนึ่งนะ คุณ buy ใกล้เกินไป สมมุติว่าในกรณีที่แท่งวันนี้ ยกตัวขึ้นทำไส้ ยกตัวขึ้นทำไส้ นี่คือแท่งจำลองของวันนี้นะ ผมแค่วาดให้เห็นนะ แท่งวันนี้ยกตัวขึ้นทำไส้แต่ไม่ทะลุไส้ของแท่งก่อนหน้า จากนั้นดึงไส้กลับกดตัวลง แล้วกดตัวลงไม่พอดันกดตัวลงมาชน สี่พันสี่ร้อย สมมุติ สมมุติ ชน สี่พันสี่ร้อย ไม่พอเอา ชน สี่พันสี่ร้อย ไม่พอเสร็จปุ๊บดึงไส้กลับเพียงเล็กน้อยแต่ก็ยังทำลาย สี่พันสี่ร้อย ได้แบบนี้คุณทำยังไงอะ แบบนี้คุณจะแก้ปัญหาไงสมมติคุณ buy ตั้งแต่ตรงเนี้ย คุณคิดว่าคุณจะคุณจะมีโอกาสกลับไปแก้ไม้ได้ง่ายไหม ไม่ครับเพราะอะไร เพราะว่าอะไร กราฟแท่งใหม่จะมีการยกตัวขึ้นมาทำไส้อาจจะทำไส้ถึงแค่จุดนี้ ถูกไหม แล้วก็จะลงต่อเลยทันที เห็นไหมกราฟแท่งใหม่อาจจะแค่ยกตัวขึ้นมาทำไส้ถึงแค่ตรงนี้ แล้วก็จะลงต่อเลยทันทีซึ่งก็อาจจะลงไปเลยถูกไหมจากนั้นก็จะดึงไส้กลับ แล้วก็ปิดอยู่ประมาณนี้ แล้วถ้าเป็นแบบเนี้ย ปิดไม้อยู่ตรงเนี้ยที่สี่สี่สามศูนย์เนี่ยกราฟลงมาถึงตรงเนี้ย สี่สี่หกหกเนี่ยกี่กี่จุดละ เจ็ดพันกว่าจุด ถามว่ามันน่าเล่นไหมล่ะ เห็นหรือยังประมาณเจ็ดพันจุดอะ ประมาณเจ็ดพันจุดแบบเนี้ยเจ็ดพันหกหกพันกว่าจุด แบบนี้น่าเล่นไหม เนี่ยปิดไม้ตั้งแต่สี่สี่สามศูนย์กดตัวลงมาหกพันจุด แทนที่ไม่มีไม้หรือมีไม้ที่ไม้ตรงนี้ ถูกไหมหรือมีไม้ที่เนี่ยสี่สี่ศูนย์สี่จุดหกเก้า ถูกไหม แล้วถ้าคุณหาไม้ที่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 แย่ที่สุดหรือไม่ก็เกือบ เนาะถือว่าเกือบจะดีแล้วสมมติว่าคุณได้ไม้ที่ตรงนี้มันย่อลงมาคุณได้ใบอีกหนึ่งไม้มันดึงไส้กลับยังแก้ไม้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เปิดแท่งใหม่มามันยกตัวขึ้นอ้าวได้ปิดไม้ละ พอมันยกตัวขึ้นทำไส้ได้ปิดไม้ย่อลงแล้วมันดึงไส้กลับไม้คุณจบแล้วใช่ไหมมันดึงไส้กลับทุบลงมา ทีนี้จังหวะที่มันทุบลงมาแต่ไม่ถึงรับวีคเรารู้แล้วว่าไม้บายเรามีสิทธิ์ที่จะเล่น แล้วเมื่อกี้ผมตีเส้นมาผมไม่ได้พูดใช่ไหมว่าผมตีเส้นถึงจุดไหน แต่ถ้าคุณสังเกตดีๆเวลาผมตีเส้น ผมทำไส้กดตัวลงมาเนี่ยผมจะวิ่งหาตรงไหนตรงไหนตรงไหนเสมอ ผมจะวิ่งหาไส้ของแท่งก่อนหน้าเสมอเพราะว่าอะไร กราฟจะทุบจะบินมันก็ต้องไปเด้งที่ไส้ เพราะว่าไส้คือ supply เท่ากับว่าเห็นไหมครับพอกราฟทุบลงมาทำไส้แต่ไม่ทะลุไส้ของแท่งก่อนหน้าหรือมาเด้งที่ไส้ของแท่งก่อนหน้าเห็นไหมผมจะวาดมาเลยเห็นไหมครับ ผมไม่จำเป็นต้องอธิบายเพราะผมวาดแล้วผมก็เห็นมีตรงไหนมีไส้ตรงนั้นคือจุดเด้งของกราฟ เพราะว่าอะไรครับ มันกดตัวลงมาเนี่ยเลยรับผ่านไส้ทำโลแต่ไม่ถึงอีกรับ เห็นหรือยังแล้วก็เด้ง เห็นหรือยัง แล้วมันก็เด้งก่อนที่จะถึงรับไหนรับวีค ถ้ามันจะเด้งแบบนี้อย่างน้อยสุดอ่ะ คุณบายที่ตรงนี้พอมันกดตัวลงมามันทำลายแนวรับได้ยกตัวขึ้นคุณปิดแล้วไปถูกไหม ปิดไม้เสร็จปุ๊บกราฟทุบลงมาต่อ กดตัวลงมาเลยรับผ่านไส้ทำโลแต่ไม่ถึงรับที่เป็นรับวีคแล้วคุณได้ไม้บายจากนั้นกราฟดึงไส้กลับ อย่างน้อยสุดเนี่ยคุณบายจากโลไส้เนี่ยที่สี่สามสี่เก้ายกตัวขึ้นมาที่สี่สามหกหก อย่างน้อยกำไรก็ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเป็นอย่างต่ำแล้ว เห็นความแตกต่างของการออกออเดอร์ที่มีคุณภาพกับไม่มีคุณภาพหรือยัง เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมให้รอ รอเพื่อที่ให้ให้ได้ไม้ที่มันได้กำไรที่คุ้มต่อการรอ ที่คุ้มต่อความเสี่ยงที่จะต้องเจอ ไม่ใช่ไล่เปิดไม้แล้วสุดท้ายกำไรก็ไม่คุ้มกับสิ่งที่ต้องเจอเลย กำไรบางครั้งอ่ะถ้าเปรียบเทียบเนาะ คุณยอมเล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมาสามร้อยห้าร้อยสามร้อยห้าร้อยจุดสุดท้ายพอคุณโดนลากทีอ่ะ ไปสามร้อยห้าร้อยจุดหลายๆไม้ที่คุณจะต้องเอาใช้มาคัดเนี่ยไอ้ไม้ที่เสียแค่ไม้เดียวมันไม่คุ้มอะไรเลยแล้วหนำซ้ำเอาเวลาไปทิ้งเปล่าๆ แล้วคุณเอาเวลาไปทำอะไรครับ ไม่ได้บทเรียน ไม่ได้อะไรเลย ถูกไหม เพราะฉะนั้นทำไมผมถึงให้ตั้ง buy limit การตั้ง buy limit คือการที่เรารู้จักที่จะรอ แล้วมันมันให้ทางออกเราอย่างนึงคือเราไม่จำเป็นต้องเฝ้ากราฟ แล้วถ้าเราตั้ง buy limit แล้วสุดท้ายเราโดนลากมันไม่ใช่ปัญหาครับเพราะอย่างน้อยสุดอะ เรารู้จักที่จะรอแล้วมาดูเป็นระยะระยะ ถ้าปัญหาเกิดแล้วแก้ปัญหาครับตอนมาดูแล้วถ้าปัญหายังไม่เกิดก็รอ ถูกไหมแล้วถ้ากราฟ sideway ลงมาหาไม้เราแต่ไม้เรายังไม่ถูกเกี่ยวก็แปลว่าปัญหาไม่เกิดถ้าปัญหาไม่เกิดเราก็ปิดไม้ก่อน แล้วก็เอา buy limit ไปไว้ในจุดที่คิดว่าถ้ามันทุบมันก็จะทุบมาหา buy limit จะเอาใกล้แค่ไหนก็ได้ครับ แต่แค่จำไว้เสมอถ้ากราฟทุบลงมาหาไม้เรานั่นจะเป็นไม้ที่ดีแต่ถ้ากราฟ sideway ลงมาไม้นั้นไม่ดีครับไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้แต่มันไม่ปลอดภัยถ้าคุณไม่ได้เฝ้ากราฟ เนาะ แล้วสมมุติว่าคุณต้องมานั่งแก้ไม้ถ้าเกิดว่าคุณไล่ไม้แต่ข้างบนใช่ไหมส่วนคนที่รู้จักที่จะรอได้ไม้จากข้างล่าง ถูกไหมครับแล้วมันดึงไส้กลับ และนี้จังหวะที่มันดึงไส้กลับไม่พอสมมุติว่าเปิดแท่งใหม่มา ย่อลงมาทำไส้แต่ไม่ถึงไส้ของแท่งก่อนหน้ายกตัวขึ้นชนต้าน แบบนี้ ถ้าสมมุติว่ามีแท่งที่มันยกตัวขึ้นชนต้านแบบนี้ให้ให้ให้เขาได้นะครับ ต่อให้มันจะดึงไส้กลับแบบเนี้ย ไม้ buy ตรงเนี้ยก็เริ่มปลอดภัยแล้วด้วยซ้ำ เพราะว่าอะไรครับ การยกตัวขึ้นชนต้านแปลว่าอะไรล่ะแปลว่าล่อ sell การล่อ sell แปลว่าอะไรครับกราฟก็ต้องขึ้นไปเคลียร์ volume ฝั่ง sell ส่วนใครที่ได้ไม้ buy จากข้างล่างเริ่มปลอดภัยแล้ว เห็นหรือยัง เห็นหรือยังคุณจะเห็นหรือยังที่ผมบอกเนี่ยคุณจะรู้ได้ยังไงว่าไม้ buy คุณเริ่มปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย คุณสามารถรู้ได้ด้วยการที่คุณเห็นแล้วว่ากราฟเริ่มไปล่อ sell แล้ว ถูกไหม แล้วสมมุติว่ามันล่อ sell แล้วมันดึงไส้กลับไม่เป็นไรครับเปิดแท่งใหม่มาสมมุติ เปิดแท่งใหม่มาย่อลงมาทำไส้แต่ไม่ถึงรับ buy ได้อีกไม้หนึ่งด้วย ทีนี้สมมุติว่า buy อีกไม้หนึ่งแล้วมันย่อลงมาทำไส้ buy ใช่ไหมมันยกตัวขึ้นชนต้านซ้ำถูกไหมครับชนต้านเนี่ยที่มันเคยชนไว้ซ้ำเท่ากับล่อ sell เพิ่มใช่ไหม ล่อ sell เสร็จก็ไปล่อ sell ที่ตรงนี้ แล้วก็บินไปเลยเลยต้านผ่านไส้ทำ high อ่าอาจจะมาอาจจะมาถึงไม้ที่คุณจะแก้แล้วแก้สักทีใช่ไหม แต่คนที่ได้ไม้จากตรงนี้ต้องมาแก้ไม้แต่คนที่ได้ได้ไม้จากตรงเนี้ยกำไรเลยเพราะว่าอะไรครับ ชนต้านผ่านไส้ทำ high มาถึงไส้นี้แต่ไม่ถึงต้านนี้ แล้วก็ทำ high ไส้ที่ตรงนี้ ถูกไหมครับ ทำ high ไส้เสร็จ ตรงนี้คือจังหวะที่ไม้ buy ที่เราได้กับไม้ buy ตรงนี้ที่เราได้ นั่นก็คือจุดเก็บกำไร เพราะว่ามันเลยต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงต้าน พอเก็บกำไรเสร็จปุ๊บมันจะดึงไส้กลับเท่าไหร่ก็ช่างมันไปดิ ถูกไหมล่ะ แต่ถ้ามันดึงไส้กลับแล้วมันก็ยังปิดอยู่เหนือ สี่พันสี่ร้อย เก็บกำไรไปแล้วถูกไหมครับ ตอนมันยกตัวขึ้นทำ high เปิดแท่งใหม่มาย่อลงมาไม่ชน สี่พันสี่ร้อย buy อีกหนึ่งไม้ แล้วไม้ที่สองเนี่ยที่ที่เราจะเล่นเนี่ยคือคาดหวังให้มันยกตัวขึ้นชนต้าน ถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วตรงนี้ไม่ใช่ต้านเนาะมันแค่ย่อลงมาทำไส้ถูกไหม แล้วเราคาดหวังให้มันยกตัวขึ้นไปทะลุไส้ของแท่งก่อนหน้าแล้ววิ่งไปชนต้าน ถูกไหมครับไม้ buy ไม้ buy ที่เนี่ยไส้ตรงเนี้ยสมมุติเนี่ยมันทำลาย สี่พันสี่ร้อย ใช่ไหม มันก็ยกตัวขึ้นไปชนต้านอีกถูกไหมครับ เราหวังให้มันชนต้าน ผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงต้าน ไม่ถึงต้านนี้ มันอาจจะเบรกปิ้วไปเลยอย่างเงี้ยเลยต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงต้าน อาจจะเด้งที่ไส้นี้ประมาณนี้ แล้วไม้ buy ที่เราเพิ่งได้จากปลายไส้ข้างล่างเราทำไงอ่ะ เราก็ปิดนี่ไงครับเลยต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงต้าน แล้วกราฟอาจจะดึงไส้กลับประมาณสักอ่ะ ตีไว้เลย สมมุติเรายกยกตัวขึ้นไปเลยต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงต้าน จากนั้นดึงไส้กลับประมาณนี้ แล้วเราก็ยังเห็นว่ากราฟก็ยังทำลายแนวต้านได้อยู่ แปลว่าเปิดแท่งใหม่มาย่อลงมาใหม่ แต่ไม่ถึงรับ เราก็เอาไส้นี้ประมาณกลางๆแท่ง ย่อลงมาใหม่แต่ไม่ถึงรับ เราก็จะ buy แล้วก็คาดหวังให้มันยกตัวขึ้นไปชนต้านต่อ นี่คือวิธีการเล่นและพฤติกรรมการเล่นของเรา แต่ถามว่าทุกแท่งมันจะเป๊ะๆแบบนี้ไหมไม่ครับ ไม่มีไม่มีแท่งไหนเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมวาดไว้ให้เห็นเพื่ออะไรครับ ให้คุณได้จินตนาการภาพออกว่า ต่อให้แท่งจะเป็นยังไงก็ช่าง ถ้า พี เอ ชัดเจนมีการทำลายแนวรับ มีการทำลายแนวต้าน เราก็รู้ว่าเราเล่นต่อได้ ถูกไหมทำลายแนวรับแปลว่าอะไรครับ พี เอ sell สร้างทำลายแนวต้านแปลว่าอะไรครับ พี เอ buy สร้าง ถูกไหมครับ แท่งที่ทำลายแนวต้านได้นั่นคือ พี เอ buy แท่งที่ทำลายแนวรับได้นั่นคือ พี เอ sell แล้วเมื่อ พี เอ เกิดเราก็เล่นตาม พี เอ ถูกหรือไม่ ในระหว่างแท่งอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเป็นแท่งร้อยเปอร์เซ็นต์แดงๆเขียวๆอย่างนี้เหมือนที่ผมวาดไม่มีทาง บางแท่งก็จะมี sideway หนึ่งสองแท่งสามแท่ง แล้วก็ค่อยๆขึ้น ถูกไหมครับ บางแท่งก็จะ sideway หนึ่งแท่งสองแท่งแล้วก็ค่อยขึ้นก็ได้ มันไม่ได้มีการเป๊ะแบบนี้ แต่แค่รู้ไว้เสมอว่า เมื่อ พี เอ ไม่ชัดเจนห้ามเล่น พี เอ ชัดเจนเมื่อไหร่ค่อยเล่น ถูกไหม นี่คือแค่ time frame day นะ time frame เอช โฟร์ ง่ายกว่านี้อีก ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาผมให้ออกออเดอร์ ผมไม่ออกออเดอร์ในจุดที่มันควรที่จะออก แล้วผมไม่ได้มันนั่งนั่งให้สัญญาณพวกคุณใช่ไหมอ่าออกออเดอร์ที่ตรงนี้นะ เอส แอล ที่ตรงนี้นะ ที พี ที่ตรงนี้ไม่ ผมให้แนวทางในการออกออเดอร์ให้พวกคุณเลย ทำลายหนึ่งต้านหรือทำลายหนึ่งไส้ย่อลงมาในแท่งใหม่ไม่ถึงรับไม่เราก็จะ buy ถูกไหม ถ้ามันกดตัวลงมาทำลายหนึ่งรับ เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเราก็จะ sell แค่นั้นเอง ถูกไหมครับ ผมไม่ได้มานั่งให้สัญญาณพวกคุณเหมือนผมไม่ได้มามานั่งให้ตัวเลขพวกคุณว่าพวกคุณจะต้อง buy ตรงไหน sell ตรงไหน ผมมานั่งบอกพวกคุณเลยว่าพวกคุณควรมีแนวทางที่จะ buy ที่จะ sell แบบไหนเลย แล้วหัดดู พี เอ ให้ออก ถ้าคุณสามารถดู พี เอ ออกและอ่าน พี เอ ขาดได้เมื่อไหร่อ่ะผมพูดตรงๆการเทรดของคุณจะดีขึ้นเยอะเลย มันจะดีขึ้นเยอะแล้วเมื่อคุณจะต้องแก้ปัญหาคุณเชื่อไหมถ้าไม้มันไม้ถ้าไม้มันดีจริงๆอ่ะ การแก้ปัญหาแทบจะไม่เกิดหรือถ้าเกิด ถ้ามันจะต้องเกิดถ้ามันจะต้องถูกลาก สุดท้ายแล้วคุณก็แก้ปัญหาได้อยู่ดีเพราะอะไรครับ คุณเล่นตามหลักการไปแล้วไง คุณเล่นตามถูกหลักคุณเล่นถูกหลัก คุณเข้าออเดอร์โดยมีเงื่อนไขครบ เพราะฉะนั้นพอคุณเข้าออเดอร์โดยมีเงื่อนไขครบเวลากราฟมันจะกลับ ไปให้คุณแก้ไม้มันก็กลับไปง่ายขึ้น เพราะเวลาเราเข้าตามเงื่อนไขที่มันเลยรับผ่านไส้ทำ low หรือเลยต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงต้านแล้วเรา sell ท้ายที่สุดแล้วจังหวะเรา sell คือปลายไส้ หรือไม่ก็เกือบปลายไส้ หรือไม่ก็รอให้มันสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell แล้วมันย่อลงมาในแท่งใหม่แล้วเราค่อย buy อ่ะไม่ได้ปลายไส้ แต่เป็นไม้ที่ปลอดภัยขึ้นมากกว่าปลายไส้ พอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บ สุดท้ายแล้ว ต่อให้คุณจะถูกลากเชื่อไหมครับการเบรก แล้วคุณออกออเดอร์เดี๋ยวกราฟจะกลับมาให้คุณได้แก้ไม้ ไม่ว่ามันจะวิ่งไปไกลแค่ไหนก็ช่างมันจะต้องกลับมาให้คุณได้แก้ไม้ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวครับเวลาจะเล่นกับกราฟ สิ่งที่ต้องกลัวคือตัวคุณเอง ที่ดื้อแล้วไปออกออเดอร์หรือเปล่า สิ่งที่ต้องกลัวคือตัวคุณเองหรืออารมณ์ของคุณเองที่ มีความกลัวโดยที่มันไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวหรือเปล่า ตรงไหนที่มันไม่ควรออกออเดอร์ไปออกหรือเปล่า ตรงไหนที่มันไม่ควร cut ก็ดันไป cut หรือเปล่า ก็แค่นั้น แล้วส่วนใหญ่อะที่มัน cut กันที่มันออกออเดอร์ที่มันเปิดปิดออเดอร์แบบมั่วๆเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณไม่รู้ ถ้าคุณรู้คุณจะเปิดปิดออเดอร์เล่นๆอย่างนั้นไหมล่ะ ก็ไม่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมอยากให้สร้างความรู้ให้พวกคุณเก็บเกี่ยวความรู้ให้ได้มากที่สุด เก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวสถิติ ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเมื่อคุณมีความรู้ที่มากพอมากพอเมื่อคุณมีความรู้ความประสบการณ์ที่มากพอ เชื่อไหมครับการออกออเดอร์เป็นเป็นอะไรที่พูดตรงๆเลยว่ามันคือการดีดนิ้ว มันไม่ได้ยากเลยครับการที่จะ การที่จะหลับตาหรือมองด้วยหางตาแล้วเปิดออเดอร์ได้ มันยากที่อะไรครับมันยากที่ตัวคุณเองมันยากที่จิตใจตัวคุณเอง ในใจมันชอบตีกันถูกไหมครับระหว่างสามทฤษฎีสี่ทฤษฎีห้าทฤษฎี แต่ตอนนี้ผมมาให้ทฤษฎีที่ไม่ต้องมานั่งตีกันเลยว่า ทฤษฎีนี้อ่าหรือเปรียบเทียบเนาะ indicator นี้บอกขึ้น indicator นี้บอกลงออกออเดอร์แบบไหนล่ะ ไม่รู้ เล่นไม่ได้ถูกไหม คุณมีคุณมี indicator ห้า indicator ครึ่งหนึ่งบอกขึ้นครึ่งหนึ่งบอกลงคุณเล่นไง คุณก็เล่นไม่ได้ แต่ถ้าคุณใช้ skill จากตัวคุณเอง มองกราฟด้วยตัวคุณเองศึกษาพฤติกรรมกราฟด้วยตัวคุณเอง มันไม่มีคำว่า indicator ขึ้นหรือลงสลับกันนะในหัวมันมีแค่ว่าควรหรือไม่ควรออกออเดอร์ เห็นไหมพอเราไม่ได้ใช้ indicator มันต่างกันนะ มันอยู่ที่เรามองพฤติกรรมกราฟ ตัวเราเองที่เรียนรู้ที่เรียนรู้กราฟมาเนี่ยเราอนุญาตให้ตัวเราเองเปิดไม้หรือยัง ถ้าเราอนุญาตจงเปิด ถ้าเราคิดว่าเราอ่านกราฟแล้วเงื่อนไขครบเราอนุญาตให้ตัวเองเปิดไม้เปิดเลยครับ ไม่ผิด ถ้าอ่านครบแล้ววิเคราะห์ครบแล้วละเอียดแล้วแล้วบอกว่าเปิดได้เปิด ไม่ผิด ผมไม่ว่า แต่ถ้าเกิดตัวคุณเองคุณวิเคราะห์กราฟเป็นแล้วเริ่มอ่านอ่านเกมเป็นแล้ว แล้วคุณก็บอกว่าตัวตรงนี้ไม่ควรเปิดแต่มือก็ดันไปเปิดอันเนี้ย อันเนี้ยมันน่าตีมือ ถูกไหมครับอันไหนไม่ควรเปิดนั่งทับมือไปเลย รอได้รอ ถูกไหม ที่ผ่านมา มันไม่ใช่แค่เหตุการณ์เดียวถูกไหมครับที่ผมบอกให้พวกคุณรอให้ได้ออเดอร์ที่ดีแล้วมันเกิดขึ้นแค่เหตุการณ์เดียวผมพูดเป็นสิบเป็นสิบยี่สิบเหตุการณ์แล้วที่ ให้รอเดี๋ยวมันจะทุบแล้วสุดท้ายมันทุบไหมมันก็ทุบ หลายหลายครั้งที่ผมบอกให้รอเพราะเดี๋ยวมันจะทุบยิ่งถ้ายิ่งถ้าผมพูดย้ำเลยนะ ผมย้ำไว้เสมอถ้ากราฟ sideway ลงห้ามไป buy ห้ามไปไล่ buy รอจุดกลับตัวสร้างก่อนแล้วค่อย buy แล้วสุดท้ายถ้าใครที่ฟังกำไรทุกคนถูกไหม ส่วนใครที่ไม่ฟังต้องมานั่งแก้ไม้อีก บางทีมันก็ไม่ได้แก้ยากแต่ถ้ากราฟมันเอาจริงขึ้นมาเอามันทุบหนักขึ้นมาล่ะเราจะแก้ไม้ไหวไหม เพราะฉะนั้นเราก็แค่รู้จักที่จะรอนิดนึง พอเรารอได้เราได้ไม้ที่ดีสุดท้ายคนที่ปลอดภัยคือเราคนที่ได้กำไรก็คือเรา ถูกไหมเราไม่ต้องไปเล่นแข่งกับคนอื่น เราเราไม่ได้เป็นนั่งแข่งแชมเปี้ยนชิพ ที่จะเอาถ้วยต้อง scalping หลายๆไม้ไม่จำเป็น ถ้าคุณจะต้องไปแข่งขนาดนั้นคุณจะต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้คุณเก่งอย่างโชคโชนก่อน ถูกไหมแล้วค่อยไปนั่งแข่งกับคนอื่นค่อยไปนั่งแข่งกับตัวเองว่าวันเนี้ยเมื่อวานได้แปดไม้เก้าไม้วันเนี้ยอยากจะได้สักสิบสิบสองไม้ ถูกไหม ถ้าคุณเก่งขนาดนั้น คุณอยากจะแข่งกับตัวเองขนาดนั้นคุณก็เก็บประสบการณ์ให้มากพอก่อนแล้ว แล้วเอาสถิติเหล่านี้ไปสู้กับตัวเอง ไปทำลายขีดจำกัดตัวเองเรื่อยๆแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ถ้าคุณยังไม่ชำนาญมากพอ ถูกไหมครับ ผมย้ำไว้เสมอตรงไหนที่ผมย้ำว่าห้าม buy ห้าม sell เนี่ยมัน sideway ลงเนี่ย ถ้าใครไป buy ใครไป sell พูดตรงเลยหน้าตีมือหักมากเลยพูดตรง เพราะผมพูดไว้เสมอเวลามันทุบมันทุบแรง ยิ่งมัน sideway ลงนานเท่าไหร่เวลามันทุบมันยิ่งทุบแรงเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับ sideway ลงนานแปลว่าสะสม volume ฝั่ง buy นานการสะสม volume ฝั่ง buy นาน แปลว่า volume ฝั่ง buy เข้ามาเยอะ ถูกไหมสะสมไปเรื่อยๆสะสมต่อเนื่องให้คนโดนลากแบบเบาๆ เวลากราฟมันสะสม volume เนี่ยแล้วมันลากคนไปเบาๆลงอ่ะลากคนแบบเบาๆไล่ลงไล่ลงซึมลงซึมลงใช่ไหม จังหวะที่มันซึมลงอ่ะคนจะไม่ cut หรอก แต่ทีเนี้ยพอคนโดนหลายๆไม้เข้าหลายๆไม้เข้าตอนที่มันซึมลงซึมลงอ่ะ เวลามันทุบแรงอ่ะทุบแบบปุ๊บลงมาแรงๆอ่ะจังหวะนั้นคนจะมีความมีการ panic ไอ้จังหวะ panic นี่แหละคนจะทำอยู่สองอย่างคือไม่ hedge ฝั่ง sell ก็ cut ฝั่ง buy ทิ้งหมด ทีนี้เวลามัน cut เวลาเวลามันลงไปจังหวะที่คนเขา panic ปุ๊บ เราเพิ่งจะเออเพิ่งจะเปิดไปไม้สองไม้แต่คนอื่นก็โดนไปเป็นสิบไม้จน panic แล้วจน hedge ฝั่ง sell แล้ว จน cut ทิ้งไปหมดแล้ว เราเพิ่งจะมาเปิดอ่ะสุดท้ายเราได้กำไรแต่คนอื่นเขา cut นั่นแหละคือจังหวะที่เรารอ ผมพูดไว้เสมอ ถ้าเราไม่เล่นก่อนคนอื่น เราก็เล่นหลังคนอื่นเพราะอะไรครับ เราเล่นตอนมันย่อไม่ถึงรับระบาย มันดึงไส้กลับยกตัวขึ้นเรากำไร ถูกไหมแล้วเราก็เล่นตอนที่มันชนรับ ถ้ามันไล่ชนรับปุ๊บ ทุกคนกำลังโดนล่อ buy ปุ๊บนั่นแหละเราเลิกเล่น แล้วเราไปเล่นอีกทีนึงคือหลังจากที่คนเขาโดนล่อ buy แบบยับก่อน นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เรารอ เห็นหรือยัง ทุกทุกการบอกทุกการเล่าของผมมีเหตุผลหมด ไม่ใช่อยู่ดีๆ ผมอยากพูดอะไรก็พูดไม่ ผมพูดโดยมีหลักมีเหตุและผลมาประกอบไว้เสมอ ก็เหมือนที่ผมให้พวกคุณออกออเดอร์ใช้หลักเหตุและผลมาประกอบการออกออเดอร์ของพวกคุณเสมอ ทุกๆ ครั้งที่จะออกออเดอร์ใช้เหตุผลมาประกอบ แล้วเชื่อเถอะว่าการออกออเดอร์พวกคุณจะดีขึ้นเยอะเลย เนาะ สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อีกนิดนึงใน time frame day เนาะใน time frame day เนี่ยเห็นไหมครับมันกำลังลงแล้วเนี่ยยกตัวขึ้นทำไส้แล้วกำลังลงแล้วเนี่ยระวังนะครับ มันอาจจะทำแบบที่ผม วาดไว้ก็ได้ ลองแคปไว้ดูก็ได้ อาจจะทำหรือไม่ทำผมไม่รู้ แต่มันมีสิทธิ์ที่จะทำ แล้วไปดูใน time frame เอช โฟร์ ถ้า time frame เอช โฟร์ จุดกลับตัวมันดันสร้างตั้งแต่ตรงนี้ ถ้า เอช โฟร์ มีการกดตัวลงมาทำลายแนวรับเนาะ อันนี้ผมเสริมให้นิดนึง ถ้ามันกดตัวลงมาทำลายแนวรับเมื่อไหร่ระวังนะครับ มันจะกดตัวลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้ามันกดตัวลงมาทำลายแนวรับได้เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเราก็ค่อย sell เพื่อคาดการณ์ว่ามันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาทำ low ถูกไหมครับ หรือกดตัวลงมาอย่างน้อยสุดก็มีสิทธิ์ที่จะเกือบชน สี่พันสี่ร้อย สี่พันสี่ร้อย แล้วเราก็ค่อย buy แถวๆนี้ก็ได้ แต่ถ้าหากว่ามันกดตัวลงมาแล้วมันทำลายแนวรับได้ก็ระวังว่ามันจะยกตัวขึ้นทำไส้แล้วก็ทุบต่อ เราก็ค่อยมารอ buy จากข้างล่างต่ำกว่า สี่พันสี่ร้อย แต่ไม่ถึงรับ wick ก็ยังได้ นะครับ นี่คือสิ่งที่เรารอเนาะ สำหรับคลิปนี้แล้วสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ